ก็กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะครับวันนี้มาอยู่กับผมเช่นเคยสมคุณคนหน้าหมีนะขอบตาขาวเรามาอยู่กับเกมมาแปะนอนนะช่วงนี้เห็นเขาว่าเขามาแรงจัดเลยช่วงนี้แรงมาแรงแซงทางโค้งทางไหนก็แซงผมบอกเลยปึ๊บอืมอืมโอ้โหชมไว้ซะดิบดีเอามาให้ห้าบาทมึงเป็นไปได้ยังไงไอ้ทีดจะรั่วเลยช็อตอย่างเงี้ยเออวายสามตัวไม่ให้โอ้โหชิงฉับสวยสวยเอายังไม่มาเนี่ยหว่าแน่ตกใจสิฉันผมก็ตกใจเหมือนกันแหละสิบมาสิบมาโอ้สิบเต็มหน้าเลยเออได้อ่างเปาอยู่เออได้มาร้อยนึงโอ้โหในซองตั้งหลายซองได้มาร้อยเดียวเป็นไปป่ะอีหนูไม่ใช่อีหนูสิแปะเป็นผู้ชายนี่หว่าอุ้ยเจช็อตนี้หกสิบบาทเต็มหน้าแต่ได้หกสิบเป็นไปได้ไงเคช่องแรกไอ้เคช่องสองเออแปะนอนหนึ่งซอสแปะนอนมึงเห็นไหมแปะนอนสองสองเจ็ดจุดห้าศูนย์เนี่ยสองร้อยยี่สิบเจ็ดมีทอนนะบอกก่อนอย่างเงี้ยช็อตอย่างเงี้ยเขาเรียกมีทอนนะไปรุ่นฟังกันหน่อยมันจบที่ตรงนี้จริงๆครับเป็นรุ่นผู้ชมอาจจะงงผมทำไมผมถึงวุ่นวายผมกำลังจะไปเป็น The Rapper อีแลบอีนาวนะชมมันมาสิมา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 อะไรลงมาโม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 โอ้เรียกเป็นหมาเลยทีนี้กูมามามาแปะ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 กินข้าวเร็วเร็วเร็วโอ้โหโอ้โหทำกันเกินแปะเอ้ยแปะนี่มันอยู่วัดหรืออยู่ศาลนะผมไม่แน่ใจผมจะเผาศาลแม่งจริงจะเอาค้อนไปทุบแม่งหมดเลยแม่งไม่ยอมให้ผมเนี่ยแค่ scatter ตัวเดียวนี่มันเป็นไปได้ยังไงวะคุณผู้ชมโอ้โหใครที่บอกว่าแตะแตะแตกแตกแตกเวลาเนี่ยรายงานตัวดิยิงฉาบช่องแรกนานๆเนี่ยให้แน่นอนเห็นไหมผมบอกแล้วผมเคยบอกคุณผู้ชมไปแล้วนานๆเนี่ยมันให้แน่นอนนั่นนะเอาโผล่มาแค่หัวเองโอ้โหควายแม่งเกินไปอ่ะบางทีนะแต่ scatter เนี่ยแม่งมาทีละสามตัวสามตัวสองตัวสามตัวอีกตัวหนึ่งก็ไม่แถมงกเกินไปป่ะอีหนูโอ้โหโหถังละมังซักผ้าใช่ไหมอ่ะมาลองอีกทีดิอือช็อตนี้ได้บรรทัดร้อยมาห้าสิบบาทสิบอีกหนึ่งช็อตโอ้เต็มหน้าร้อยยี่สิบโอ้โหงามจัด นี่โอ้พูดเบาๆหน่อยเดี๋ยวเพื่อ เดี๋ยวแปะเขาตื่นนะบอกก่อนเดี๋ยวแปะเขาตื่นอืม อืมจะปลุกให้แปะตื่นไหมเนี่ย แปะมันตื่นอยู่นะตอนเนี้ยผมพูดซะดังเลยแปะมันไม่นอนแล้วมั้งผมว่าเนี่ยอู้ได้อังเปาอยู่ได้เบียดโอ้ยสองร้อยทั้งสองทั้งสิบยี่สิบซองได้สองร้อยโอ้สิบห้าบาทผมจะปวดบรรทัด อ่าเหลี่ยมจัดเลยบรรทัดนี่ขาดช่องแรกไม่ให้นะ ปึ๊บ ฟรีสปินกูไปไหนวะเนี่ย ฟรีสปินสิบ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  ไม่มีล่วงมาให้เลยสักนิดนึงเอ้า พูดถึงแปะก็ตื่นพอดีเลยได้มาห้าร้อยยี่สิบบาทช็อตนี้เป็นไงล่ะสวยงามตามท้องเรื่องนะ โอ้โหชมดูดิ พันแปดครับโอ้โห โอ้โหถ้าคุณผู้ชมนี่อยากเล่นเว็บเดียวกับผมนะผมบอกเลยลิงก์อยู่ใต้คอมเมนต์นะ กดตามกันเข้ามาเยอะๆเลยนะครับแล้วก็ฝากกดติดตามให้ผมด้วย โอ้โหงามจัดเลยอ่ะคุณผู้ชมพันแปดเดี๋ยวดูเป็นห้าสิบแล้วเนี่ยไม่ได้โม้นะเห็นกันอยู่นะ เจ็ดสิบแปดบาทหรือพันแปดใดๆทั้งสิ้นนี่คือพันแปดของแท้นะ เบ็ดเอ้านอนอีกแหละ งาม โอ้โหเมื่อกี้ยังพันแปดกูยังชมมึงดีๆอยู่เลยสองเก้าเจ็ดเป็นไม่ได้ยังไงคุณผู้ชม แปะนอนขนาดนั้นได้มาสองเก้าเจ็ดโอ้โห หลุงตึงมากเลยอะแปลว่าอะไรไม่รู้หรอกนะ ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน ผู้เฉยก็พูดขึ้นมา ปั๊บ โอ้โหคุณผู้ชม นอนโคตรบ่อยอะแปะแปะผมอะ ผมให้มันโดบยาวไอ้เมื่อกี้นี้หลับอีกแล้วเดี๋ยวก็ตื่นเอ้าหวายอย่างงี้สี่ตัวงามๆสิ ช็อตนี้ อือ แปดสิบ เป็นไงอะแปดสิบสี่ร้อย เออสี่ร้อยแปดสิบไม่ใช่แปดสิบสี่ร้อยโอ้โห พูดกลับทำไมก็ไม่รู้นะคุณผู้ชม ไปร้อยมาสิบบาทก็ยังถือว่าดีอยู่ร้อยสิบบาท ขอให้แปะนอนอีกรอบหนึ่งก็ยังพอใจอยู่ ชิงฉับชิงฉับช่องแรก โอ้โห แปะแม่งเหลี่ยมผมแล้วเนี่ย อือหือเริ่มแล้วกลิ่นเริ่มมาแล้วคุณผู้ชมอย่างเงี้ย อืม ปีหนึ่ง ปีสองเอาไม่ฟรีไว้ครั้งที่สองได้ไปสิบบาทอยู่ดูดี เอาฟรีหนึ่งฟรีสองฟรีสามโอ้ ห้าแล้วหกแล้วโอ้หกไม่ฟรีครับ ไอหัวสิงโตนี่น่าจะแพงนะผมอยากลองได้อยู่นะแต่ท่านแต่ท่านใดที่เคยได้แล้วเหมือนบอกผมด้วยนะผมบอกก่อนผมไม่รู้ เข้าใจ เอ้ยเอาอีกสักนิดบอกเลยช็อตเนี่ยอดอีกด้วยผมบอกเลยไป เริ่มเลยไป อือกลิ่นเห็นไหมผมบอกคุณผู้ชมแล้วกลิ่นมันเริ่มมาแล้วนะ เฮ้ย ก็ วันนี้กับผมขอลาคุณผู้ชมทุกท่านไปก่อนนะครับไว้โอกาสหน้าเรามาเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ